ค่ะกับ
ขอบคุณค่ะ
รับรางวัลค่ะทำความรู้สึกเลยค่ะ
ก็ดีใจอะค่ะ เห็นว่าได้ในรางวัลTop Challenging Content ซึ่งเดี๋ยวจะไปถามว่าเนี่ยคอนเทนต์ไหนที่ challenge หรือว่ามัน challenge ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ขอบคุณมากค่ะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็มันถือว่าเป็นการแบบนอกเหนือจากเราเคยทำทีวีเนาะคราวนี้เราก็มาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะจากที่ทำเป็นแบบ production ใหญ่ๆ แต่ว่าคราวนี้เรามาทำเป็น production ที่แบบว่าย่อมเยาแต่เข้าถึงแล้วก็สนุกสนาน คือมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนได้มีไฟอีกครั้งหนึ่งในการที่แบบว่าจะได้ทำคอนเทนต์สนุกสนุกแล้วก็เราก็เหมือนได้กลับไปเป็นแบบช่วงทำงานใหม่ ๆ ที่เราแบบได้ทำคอนเทนต์ที่ไปเจอคนบ้างไปแกล้งคนบ้างหรือว่าบางทีก็มีคอนเทนต์ที่แบบถามคำถามให้เงินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยสนุกสนานก็เลยตอนเนี้ยบางทีเจอใครอย่างเงี้ยก็จะมาถามเลยว่า วันนี้มีคำถามมาถามเหรออยากเล่นเกมอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ามันก็สนุกดีกับชีวิตค่ะ
จริงๆพอมันต่อยอดจากคอนเทนต์ที่เราทำมันก็เลยทำให้ product เราแบบเป็นเสียงตอบรับที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
คือแม้ว่าในยุคนี้ค่ะ มันเป็นยุคของการที่ entertain ที่จะนำของการแบบค้าขายเนาะคือถ้ามาถึงแบบโอ้โหขายขายขายเลยอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าคนสมัยเนี้ยคือเขาดูโซเชียลเขาดูเอาความบันเทิงแต่พอเขาดูแล้วเขาก็รู้สึกดีกับเราดูคุ้นเคยกับเราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันหนึ่งเนี่ยเรามีสินค้ามาอะไรต่างๆนานาเขาก็หยุดฟังเราแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
พอเดี๋ยวนี้พอเวลาเราลงไปทำคอนเทนต์ก็คือเราจะวางแผนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ ต้องวางแผนเลยค่ะ วันหนึ่งก็อาจจะต้องทำอย่างน้อย 5 คลิปเป็นอย่างน้อย มากสุดเราเคยถ่าย 10 คลิปบ้างก็มี เพราะว่าวันหนึ่งก็แบบให้เต็มที่ไปเลย
หลายคนพยายามถามทุกอย่างก็คือมัน
ค่ะ
real หมดเลยใช่ไหมคะ
มีทั้ง real มีทั้งต้องเตรียม
ค่ะ
เพราะว่าแบบบางทีอะค่ะ จริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยก็คาดไม่ถึงกับแบบสิ่งที่ได้คำตอบหรือการเจอคนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีก็ต้องแบบว่ามีการแบบซักซ้อมไว้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบว่าคอนเทนต์มันออกมาให้มันดูแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ด้วยความเป็นพี่แม่พอเวลาใครไปเล่นเกมก็มีแต่คนอยากไปเล่นด้วย
อยากเล่นอยากเล่นตอนนี้เด็ก คือตอนแรกอะคือทำคอนเทนต์แล้วก็อยู่บ้านไปออฟฟิศอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่ค่อยออกมาข้างนอก แต่คราวนี้พอได้ออกมาข้างนอกเจอคนเนี่ย ก็กลายเป็นแบบอุ้ยเด็กรู้จักเรามากขึ้น เราก็เอ๊ะน้องคงจะไม่ได้ดูรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้องไม่น่าเกิดทันแน่นอนเลยเงี้ยมีแต่แม่น้องเนี่ยเขามาทัก แต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็นเอ้ยมีเด็กประถมมีเด็กมัธยมมีเด็กมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาคงจะเห็นเราจากทางโซเชียลจริงๆ
ส่วนใหญ่เวลาที่ทำคอนเทนต์เรื่อง area พื้นที่เราเลือกจากอะไรครับพี่แม่
หนึ่งเลยก็คือวัยรุ่นค่ะส่วนใหญ่คนไปสยาม ไปมหาวิทยาลัยไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็อยากให้ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปตลาดก็จะสนุกนะคะเพราะคนแถวในตลาดเนี่ยพร้อมเลย พร้อมเล่นเกม พร้อมร่วมมือพร้อมสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กๆเนี่ยหรือบางคนเนี่ยเดินเดินอยู่ที่สยามบอกพี่หนูรอพี่มาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยเมื่อไหร่พี่จะมาถามหนูสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตลอดเลยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างพี่แม่รู้สึกไงที่แบบว่าตอนนี้คือกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นทำให้เขาแบบกลายเป็นลูกค้าเราเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะจริงๆแม่ไม่ได้แบบคิดถึงว่า ใครแบบกลุ่มเด็กจะต้องมาเป็นลูกค้าแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แม่รู้สึกว่าการที่เราอ่ะได้ตั้งใจทำคลิปแต่ละคลิปอะค่ะด้วยความแบบสนุกสนานแล้วเขาก็สนุกกับเราอันนี้แม่ว่ามันเป็นความแบบชุ่มชื่นใจแล้วก็มีกำลังใจให้เราแบบคิดความคอนเทนต์ให้สนุกสนานอย่างเงี้ยมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ
แต่เหมือนช่วงนี้หลายคนที่ทำคอนเทนต์แบบนี้หลายคนแบบมีคนทำแล้วพอให้เงินแล้วให้คืนของเรานี่คือไม่มีการเอาคืนใช่ไหมคะ
โอ้ไม่มีคืนเลยให้จริงหลายคนยังถามว่านี่พี่ให้จริงเหรอเอาจริงหรือว่าบางทีไปเจอแบบดาราหรือคนรู้จักอย่างเงี้ยให้เขาแบบเจอในสยามเนี้ยก็ให้เอาแม่ไม่เอาพี่ไม่ได้พี่ก็คือให้จริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตกใจบอกเฮ้ยให้จริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพูดถึงความสำเร็จของแบรนด์เราบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่แบรนด์ตอนนี้
ก็คือ SuperYou ก็เปิดมาประมาณปีครึ่งแล้วนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเติบโตทางด้านออนไลน์ก็หมายว่าตอนนี้มันใกล้ชิดกับคนมากยิ่งขึ้นแล้วโดยเฉพาะเทรนด์เรื่องสุขภาพอะค่ะคนก็จะแบบหาโดยเฉพาะช่วงกินเจเนี่ยค่ะโปรตีนเจเจลลี่เจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขายดีแต่โดยเฉพาะเรื่องสินค้าความสวยความงามคนก็ไม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ลูกค้าใหม่อยู่เสมอๆเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะเวลาคนเขาเลื่อน